ครับตอนนี้เรากำลังทอดปลาหมึก ทอดไก่นะ ทอดปลาหมึกทอดไก่
อ่ะ
อยู่หน้าปลาครับ
กลับไปก็ทำอะไรไม่ได้
เรา <laughs> กำลัง ทอดไก่ทอดปลาหมึกกินกับส้มตำครับ
โอ้ยผมผมมีตอนประเดี๋ยว
วันนี้มีลูกน้องทำให้กินครับปกติไม่มีคนอยู่อยู่คนเดียวทำกินเอง วันนี้ลูกน้องอยู่เยอะครับ มีคนทำให้กิน
โอ้
ดูดูดู ดูสีสัน
อืม
เดือน เดือนเดือนที่แล้วปีเมื่อ
ที่ฟานเมื่อตอนซัมฟามือมีนะ
ปีแล้ว
ฟานเลย
เออปีที่แล้ว เดือนปีที่แล้ว
เห็นไหมใส่ผงชูรสยัง
จ่านี่ขอชิ้นได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
อาจารย์
ไม่ได้
จ้า ขอชิ้นได้ไหม
ไม่ได้
ไอ้ยะ ยกดีอ่ะ ฮะ อ่า
อ่า
ดูสากนะครับสากสากก็หักนะครับ สากก็หัก
สากสุดยอดพี่
ขวานก็บิน
โอเคได้แล้ว
ว่าไงครับไก่เรา โอ้มันปลาหมึก ปลาหมึกทอด ไก่ทอดนะ ทอดน้ำมันเหลืองนะ มันกับข้าวเลี้ยงครับ กับข้าวเลี้ยง แกงเนื้อ เนื้อโคขุนพลยังคำ ไม่ใช่เนื้อธรรมดานะครับ เป็นเนื้อโคขุนพลยังคำ เนื้อวัวมาเลย กินเลย
อ๋อสูง
ถูกแล้ว
เนาะ
ปัก
ก็อะไร ปลาหมึก
ดูหน้าตาป้าควาน รอไหม สุดยอด หน้าตาดีครับ หน้าตาดีจะไม่มีแฟน
มีแล้ว
มันตื้อจังวะ
ผมรักเมียเออ
โสดครับคนนี้โสดครับโสดหน้าตาโสด ได้เลยมั้งทำมาเลย ไม่รอแล้วหิว
พอแล้วถูกแล้ว
มามามา
กินที่ครัวเถอะ
นี่ละ
เดี๋ยวช้อนมาได้ก่อน
อืม
อ่า เฮ้ย
ทำพิธีกินแล้วนะครับดูครับ ส้มตำ เดี๋ยวชิมส้มตำนะ
นี่ผมนัดสาวๆอีกเนี่ยเดี๋ยววันล่างเนี่ยผม
อื้อหือนี่
ไปสง สงขลา อายุยี่สิบแปดปี
อื้อหือ
แก่กว่าผมอีก
ให้จ่าละ ยี่แปดแล้วเอาเลย ให้จ่า
อุ้ยแต่ยังอ้ออยู่เลยเนอะ
อืม
ยังสวยอยู่เลย มันบอกให้ผมไปหา
ต้องรุ่นจ่านี้
ผมชอบคนอายุเยอะกว่าว่าจ้ะผมไม่รู้ ที่ผมไม่ชอบคนอายุน้อยมันขอนู่นขอนี่
เออมันงองแงงเด็กๆ
ถึงถึงถึงผมไม่ค่อยชอบ
อืม
แล้วอายุมากกว่าเรา เราไม่ขอมันก็ไม่ขอ ต่างคนต่างให้
นั่นแหละมันแปลก
ใช่
บุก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 
ยิ่งคนมีทำงานมีการทำก็ กิน มันกินกันอะไรเท่ากัน ทำไม อเมริกันแชร์ สบายใจสุด
ใช่
คนละครึ่ง
เขาให้เราให้
มึงออกค่าโรงแรมกูออกค่ากิน
ถ้า ถ้าคนอายุน้อยกว่าพี่หนูอยากได้ไอ้นี่
อืม
โอ้ตายเลย
พี่ค่าโรงแรมพี่ค่ากิน
พี่ค่าค่าชุดนักศึกษา
อืม
ตายเลย พี่ค่าห้องเช่าโอ้ตายเลย นั่นเมียผมอายุมากกว่าผมนะอายุยี่สิบห้าปี แก่กว่าผมอีก
มึงได้อะไรยี่สิบเอ็ด
ผมยี่สิบสองยี่สิบสาม แก่ผมสองปีสามปี ส่วนคนนี้ยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดคนนี้
ก็จะว่าดีเนาะได้เมียแก่มันก็ได้อบอุ่นดีอะ นี่ก็เด็กอยู่
ดีกว่าอายุน้อยไม่ขอ ผู้หญิงเรียนรู้
หาแฟนต้องหาแฟนมีตังค์มีงานทำ อย่าไปหาแฟนเด็ก
สิบเก้ายี่สิบเนี่ยงานก็ไม่มีทำขอเราเนี่ย
อ๋อเดี๋ยวเรา
อามถามว่าทำไมมึงมาเอาเมียแก่จังอ๋อ เมีย ดีแล้ว มันเมียเด็กมันชอบขอผม
เออ
มันบอกมึงเล่นรุ่นกูเลยเหรอ
มึงก็ได้อยู่แล้วหน้าตาอย่างมึงเนาะใครเอาเขาเอาอยู่แล้ว
เออ ต่อสมาร์ทแขวเหลือง
อืม สาวแก่ไม่มากเนี่ยอยากกินของเด็กกันแหละ เอ้ยเงินเดือนไปเองออกยัง
เงินเดือนผมออกแล้ว
ออกแล้วเหรอ
ครับ ตอนตอนที่ผมมาเนี่ย หมวดเรียกขึ้นไป
ตึ๊บตัวได้เงินแก้ปัญหา
ลงมา
บ่หัว
หมวดจะเรียกลงมาเอา
วันไหนวะ ว่าแล้วทำไมพวกนี้ไปนู่นมีเงินใช้ เงินเดือนออก
เขาให้แล้วหมดหมดเรียกลงมาเอาอยู่ เอาเจ๊ไอ้พวกที่ดาสามคนเรียกลงมาหมด
สุ่มไหม
พอดี
ไปตำดู บนจอมประหยัดว่า
ครับ ขอบคุณกดติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ